Plan เนาะซึ่งไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่ว่า โอ้ฟังหลายรอบมันก็เริ่มเข้าใจนะแต่บอกก่อนว่า ไม่สนิทแต่ตอนนี้ฟังมากจนเริ่มเขาเรียกรู้จักเขาเนาะ รู้จักเรานะคะ อันนี้พูดในแนวความคิดของกุ้งที่เข้าใจที่ฟังอะนะคะ นะคะเขาบอกว่า มันอันนี้เนาะสไลด์นี้ก็ เขาจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับ Amway นะอันนี้แกะมาจากคำพูดของ ใน YouTube ที่หมอส่งให้เลยนะคะ ก็ เขาบอกว่าเราเนี่ยอยู่ได้ อยู่ได้อยู่ดีมีความมั่นคงแล้วก็มีไลฟ์สไตล์นะคะทีนี้เขาจะพูดถึงเรื่องความว่าเราเนี่ยเป็นลูกจ้างของ Amway หรือเปล่านะคะคือเหมือนกับว่าเขา ให้เรารู้จัก Amway ก่อนอะนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะหมอสไลด์มันจะไม่ตรงกับที่กุ้งพูดเนาะเพราะเนี่ยค่ะเพราะว่ากุ้งจะไปแกะมาจากที่ใน YouTube มากกว่านะคะมันจะมีข้ามนะหมอเดี๋ยวกุ้งจะบอกให้ข้ามนะคะภาพนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า เรากับ Amway เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างไรนะคะอย่างแรกเลย นะคะให้เข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแล้วก็เราก็จะมีวอลลุ่มของเราเองจะกี่ร้อยจะกี่ล้านก็แล้วแต่เราที่จะ มองธุรกิจของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ Amway เนี่ย จะอยู่ในส่วนของ การผลิตหรือทำหน้าที่ผลิตอย่างที่เราเคยเรียนรู้มานะคะแล้วก็ส่วนของเราก็จะทำในส่วนของ Marketing หรือการตลาดนะคะเราก็จะเป็น dealer กันนะคะ ทีนี้บัสลูดนี่ก็คือตัวช่วย ในเรื่องการมาให้ความรู้สอนการทำ Marketing นะคะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของ Amway นะคะเราก็จะเป็น partner กันนะคะเพราะว่า Amway เนี่ยไม่เคย เช็คเวลาไปทำงานไม่เคยปลุกไปทำงานไม่เคยบอกว่าวันไหนหยุดได้หรือหยุดไม่ได้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ลูกจ้างเนาะใครที่ทำงานประจำอยู่ก็จะรู้นะคะ ต่อไปค่ะหมอ ต่อไปเราก็มาดูการตลาด 60-40 อันนี้ก็เราก็เคยเรียนรู้มาแล้วเนาะแต่ในระบบบัสสูตรเนี่ยเขาก็จะแจกแจงให้เรา คือความรู้สึกกุ้งนะอันนู้นกุ้งไม่ค่อยเข้าใจแต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าเราได้มาพูดเองฟังพูดฟังหลายๆรอบนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจเขาบอกว่า 60-40 เนี่ยเขาแบ่งกันยังไงค่ะ ค่าการตลาดเนี่ย แน่นอนว่าซื้อของ 10 บาท ค่าการตลาดก็คือ 6 บาทแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Marketing นะคะ สินค้า Amway ก็มีค่าการตลาด 60% เหมือนกัน ทีเนี้ยเราจะมาเล่าว่าไอ้ 60 บาทเนี่ยเราจะมาแบ่งกันยังไงนะคะ อย่างแรกเลยค่ะหมอ เขาจะ รายได้ อะไรนะ 5 แบบ นะ ไม่ใช่ 5 ขั้นตอนนะ <laughs> นะคะ ก็คือรายได้แบบที่1ค่ะหมอ อันนี้จะเป็นรายได้แบบขั้นบันไดนะ อันนี้เราเคยเรียนรู้มานะคะ ก็คือ เป็นรายได้ที่คาดเดาได้ ได้เท่าไหร่ก็รู้นะคะ รายได้ประเภทนี้นะในวันที่เราเกษียณเนี่ยค่ะ ก็คือรายได้หมดนะคะ รายได้สิ้นสุดเมื่อเกษียณเสียชีวิตลาออกเป็นรายได้ขั้นบันไดเจ็บป่วยหยุดอะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีรายได้นะคะ ต่อไปรายได้แบบที่2ค่ะ เป็นรายได้แบบ one time income plan นะคะ หรือรายได้ที่เขาเรียกว่ารับเป็นจ็อบจ็อบ พวกฟรีแลนซ์ ได้งานถึงจะได้เงิน หรือได้ตามเทศกาลได้ตามกระแส ใครได้รายได้จากกระท่อมบ้างตอนนี้ <laughs> กุ้งคนหนึ่งไม่ได้เนาะ <laughs> นะคะ ก็คือตามกระแสเห็นไหมช่วงนี้เขาขายต้นไม้กันนะ พวกบอนสีอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้พวก แบบนี้นะคะ ก็คือรายได้สิ้นสุดเมื่อแก่ตัวเจ็บป่วยหยุดทำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นรายได้แบบลูกจ้างทั่วไปนะคะ แบบต่อไปค่ะ รายได้แบบต่อไปเนี่ยเป็นแบบ คลื่นหัวใจ Heart Wave ขึ้นลงตามสถานการณ์รายได้แบบนี้มีปัจจัยภายนอกที่จะคอยส่งเสริมเป็นตัวแปรมากมาย รายได้พวกนี้จะต้องนั่งเฝ้า หรือมีรายได้แค่พอเลี้ยงชีพ รายได้จะสิ้นสุดลงเมื่อแก่ตัวเจ็บป่วยเสียชีวิต หรือไม่โด่งดังนะคะ เช่น ค้าขาย ร้านต่างๆ เสริมสวย ร้านซักรีด นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นรายได้แบบถดถอยนะ รายได้ตรงนี้ จะเป็นรายได้ที่จะต้องพึ่งพาความสามารถตนเอง เช่น กุ้งนะเรียนนวด สมมติว่าคือตอนนี้ยังมีแรงนวดก็โอเค ยังมีรายได้ยังหารายได้ได้ แต่เมื่อต่อไปสมมติว่าเจ็บนิ้ว เจ็บมือ หรือว่าแก่ตัวไม่มีแรงอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีรายได้ที่น้อยลง รายได้แบบนี้ มาจากงานที่จะต้อง ใช้หน้าตาใช้ความสามารถ แล้วก็เหมือนกับว่าพวกดาราอะไรพวกนี้นะคะ นักร้องนักแสดงในวันที่สวยที่หล่อที่อายุยังน้อยๆ เราก็สามารถที่จะ ตักตวงได้เยอะนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่แก่เจ็บป่วย เสียชีวิตไม่โด่งไม่ดังแล้วก็รายได้ก็หมดนะคะ ค่ะ ต่อไปรายได้อีกแบบหนึ่งก็คือรายได้แบบทวีคูณนะคะ หรือแบบของเรานั่นเองนะคะ เกิดจากการสร้างระบบนะคะ รายได้ตรงนี้ ทำให้เกิด ระบบทำให้เกิดรายได้นะคะ รายได้แบบนี้จะต้องมีการเริ่มต้น ค่อยๆสร้างให้มี การกระจายของระบบนะคะ เหมือนกับ ก๊อปปี้ระบบออกไปเรื่อยๆค่ะ เป็นวงเป็นวงออกไปนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาจะยกตัวอย่างอย่างเช่น การเล่นเกมเนาะ เขาบอกว่ามีเกม A กับเกม B อันนี้นะคะ เกม A ก็คือยกตัวอย่างปากกา 1 เล่ม เท่ากับ 10,000 บาท นะคะ แล้วก็เกม B ปากกา 1 เล่ม 10,000 เหมือนกัน แล้วก็ทวีคูณไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถามว่าเราอ่ะ คือเกม B อ่ะจะเท่าตัวเท่าตัวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว เราจะ เลือกเกมไหนนะคะ ในตัวอย่างเขาก็จะเลือกเกม B เพราะว่ามันเป็นรายได้แบบทวีคูณ เมื่อถึงเล่มที่ 20 เนี่ย เราก็จะมีรายได้เกินเกม A ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เกม A เนี่ยจะเป็นในแนวของ Active ก็คือตรงไปตรงมา เป็นงานประจำ เป็นรายได้ที่คาดเดาได้นะคะ ส่วนเกม B ก็ รายได้แบบทวีคูณ หรือแบบ multiple income ภาษาปากีสก็มานะคะต่อไปค่ะ มาดูรายได้ก้อน 60% กันนะคะ ก้อน 60% เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น 10 ระดับ นะคะ เหมือนรายได้ 10 ขั้นตอน ใช่ใช่แต่ในนี้เขาจะใช้เป็นก้อน ก้อนที่ 1 ก็คือ อะไรนะนี่ ก้อนที่ 1เป็นรายได้ตัวนี้ Retail Margin นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือสมาชิก เราก็จะซื้อสินค้าได้ในราคาเท่ากัน ก็คือลด 25% นะคะ ต่อไปก้อนที่ 2 ก้อนที่ 2 ก็คือ หมอยังสไลด์อันเดิมค่ะ เป็น monthly bonus นะคะ ก็คือมีตั้งแต่ 3% จนถึง 21% นะคะอันนี้จะมี PV เป็นค่าเงินกลางของไทยก็จะอยู่ที่ 1 แต้มก็คือ 3 บาท ถ้าสมมติว่าเราได้ 2,500 แต้ม เราก็จะได้เงินคืนที่ 3% ถ้าได้ 150,000 แต้ม เราก็จะได้รายได้ที่เงินคืนที่ 21% นะคะ ต่อไป ก้อนที่ 3 นะคะ ก็เป็น Ruby Bonus หมอยังไม่ถึงอันนี้ Ruby Bonus ก็คือถ้าเรามีแต้มเกิน 150,000 PV นะคะ Amway ก็จะบวกจาก 21% ให้เราอีก 2% นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าส่วนใหญ่ทุกคนเข้ามาใน Amway ก็จะสนใจเรื่องการลดน้ำหนัก แล้วก็อาหารสุขภาพถูกต้องไหมคะ สมมตินะคะ สมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนสีเทา เราลดน้ำหนัก พอลดได้ ลด1คน100คนเห็น นะคะ เราลดได้แล้วก็เราดูแลสุขภาพต่อ โดยมีชุดอาหารเช้าที่เราจะทานเป็นประจำนะคะ ทีนี้เราก็ มีโอกาสที่จะมีคนตามเรามานะคะ กินอาหารเช้าเหมือนเรา สมมุติว่า มีคนกินเหมือนเราคือสีฟ้านะคะ เราคือสีเทา มีคนกินเหมือนเรา 14 คน และชุดอาหารเช้าเนี่ยเราก็ ประมาณนะคะ ต่อเดือนก็ประมาณ 7,000 บาทต่อคนในเดือน ในเดือนแรกเนี่ยเราก็ จะได้ 14 คน คนละ 7,000 บาทนะคะ ทีนี้ มาดูเดือนที่2 เดือนที่2จากคนสีฟ้าเนี่ย ก็ มีคนตามมาก็คือเป็นสีเหลืองนะคะ คนสีเหลืองก็มา 14 คนเหมือนกัน ทีนี้ 14 คนคูณ 14 คนแล้วก็คูณ 7,000 มันก็จะได้ที่ 1,372,000 นะคะ ทีนี้ มันจะได้ 21% นะคะ 21% เนี่ยจะมี รายได้กลับมาอยู่ที่ 280,000 นะคะ 280,000 นี้เรารับคนเดียวไม่ได้ เราจะต้องมาแบ่ง 14 คนที่มากับเรานะคะ ก็จะตก เหมือนเราเดือนแรกนะคะ ก็คือมีรายได้อยู่ที่ 11,760 บาท แบ่ง 12 คนไอ14 คนนะคะ ก็จะเหลือเป็นของเราอยู่ที่ 123,480แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เราจะได้รายได้เขาเรียกรายได้ Ruby Bonus ตรงนี้นะคะ คูณ 2% เข้าไป เพราะว่ายอดเราเกิน 150,000อันนี้มัน1,300,000โอเคนะคะ ก็จะได้มาคูณ 2%เราก็จะได้เพิ่มมาอีก 27,000เพราะฉะนั้นรายได้รวมของเราจะตกอยู่ที่ประมาณ 150,000ต่อเดือน ใช้ประหยัดประหยัดเนาะโอเคค่ะต่อไป รายได้ก้อนที่ 4 เป็นรายได้แฟรนไชส์อันนี้ข้ามไปเลยค่ะหมอ เป็นรายได้แฟรนไชส์รายได้แฟรนไชส์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะฮะแฟรนไชส์โอเคค่ะ ก็เหมือนเดิมสีเทาคือเราสีฟ้าคือเพื่อนนะคะ พอเราทำ 21%เป็นเนี่ย เราก็สอนเพื่อนให้ทำ 21%เมื่อไหร่ที่เราสอนเพื่อนได้เป็น 21%ได้ แอมเวย์ก็จะนับให้เราเป็นหนึ่งแฟรนไชส์หรือหนึ่งสายงานเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนจะใช้คำว่าหนึ่งสายงานนะคะ แล้วก็จะยืมยอดมาคิด 6%ให้เรานะคะ ยืมยอดของสายงานเพื่อนเราเนี่ยค่ะนะคะ หรือเท่ากับ 27,000 บาท อันนี้เป็นค่าแฟรนไชส์ให้เรานะคะ และถ้าเราสร้าง 4 แฟรนไชส์ได้ แอมเวย์เนี่ยไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องสร้าง 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือต้อง 4 นะคะเราจะสร้างกี่แฟรนไชส์ก็ได้ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์เหมือนเซเว่นนะคะ สมมุตินะคะยกตัวอย่างเหมือนกุ้งเปิดเซเว่นแล้วขายดี แล้วกุ้งจะไปสอนฝนว่าฝนเปิดเซเว่นไหมเดี๋ยวพี่สอนให้อย่างเงี้ยค่ะ คือฝนจะไม่ได้จากพี่เลยนะ ฝนจะต้องไปซื้อแฟรนไชส์จากเซเว่นก่อน แฟรนไชส์ก็ประมาณ 5 ล้านเนาะ ถ้าเปิดสัก 2-3 แฟรนไชส์ก็ 15 ล้านเองฝนนะคะนะคะ แต่ว่าเหมือนแอมเวย์เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะแบ่งแฟรนไชส์สอนแฟรนไชส์แยกแฟรนไชส์ออกไปได้โดยไม่จำกัดนะคะได้ 14 แฟรนไชส์เอาไหมนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าเราคนสอนเนี่ยจะอยู่ที่ไหน สอนทำเป็นเราจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะก็ยังเป็นทุกคนก็ยังทำธุรกิจต่อนะคะเป็นที่มาที่บอกก็คือ absolutely passive นะคะอะไรอย่างภาษาปากีสก็มาอีกแล้วต่อไปค่ะ รายได้ก้อนที่ 5 รายได้แบบ Pearl 1% นะคะ อันนี้ก็คือ เหมือนกับเราไปสอน A แล้ว A ไปสอน B ได้เป็น 21% นะคะ เราก็จะได้เงินเปอร์เซ็นต์เนี้ย เอ้ย 1% เนี้ย มาจากตรงนี้นะคะ ก็คือ มันตรงนี้มันเป็นเงิน3ก้อน หมายถึงว่าก้อนแรกเนี่ย เราจะต้องทำ 21% ให้ได้ มันเป็นส่วนตัวของเรานะคะ ก้อนที่2ก็คือ เราสอนเพื่อนเราที่เป็นสีฟ้าค่ะ ให้เป็น 21% ตรงเนี้ยเราจะได้ เงินอะไรนะตะกี้ อะไรรูบี้อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ นะ 27,000 แล้วก็ ก้อนที่3ก็คือเราสอน A ให้สอน B เป็น 21% เราก็จะได้เงิน Pearl 1% ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปรายได้ก้อนที่6 รายได้มรกต นะคะ Emerald Bonus ไอ้ยะ ภาษาอังกฤษก็มาอีกแล้วนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยการที่เราลงไปช่วยเพื่อนให้เป็น 21% ครบ 6 เดือนใน 1 ปี เรียกว่าเพทินัม ถ้าเรามี 3 เพทินัม ก็คือ 3 แฟรนไชส์นะคะ เราก็จะได้เป็นมรกตแล้วนะคะ มีรายได้ 100,000 บวกๆนะคะ อย่างต่ำได้ท่องเที่ยวฟรี 1 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ ปลายปีก็ยังมีรายได้ 0.25% จากยอดธุรกิจทั้งหมดของ Amway นะ มาหารด้วย คนที่ได้เป็นมรกตในปีนั้นๆนะคะ ถ้ามีมากก็ตัวหารเยอะนะคะ ต่อไปค่ะ รายได้ก้อนที่7 Diamond Bonus นะคะ Diamond Bonus เนี่ยเราก็จะต้องมี 6 แฟรนไชส์มีรายได้ก็ 2-3 แสนต่อปี เที่ยวปีละ 2-3 ครั้ง ฟรี มี Pocket Money แล้วก็มีรายได้ Yearly Bonus อย่างที่บอก 0.25% นะคะ 0.25% คูณด้วยยอดธุรกิจของ Amway ในปีนั้นๆ แล้วก็มาหารด้วยคนที่ เป็นเพชรใหม่ในปีนั้นๆนะคะ ตรงนี้เพชรน้อยก็จะได้เงินเยอะ ตัวหารน้อยได้เงินเยอะ <laughs> ถูกต้องไหมหมอ ถ้าไม่ถูกก็รีบขัดนะหมอ ค่ะ รายได้ก้อนต่อไป Diamond Plus Bonus อันนี้มี 7 แฟรนไชส์นะคะ ก็ เที่ยวปีละ 2-3 ครั้งต่อปี นะคะ เที่ยว 2-3 ครั้งต่อปี แล้วก็ เงิน 0.25 เหมือนเดิมนะคะ หารด้วย Diamond Plus ปีนั้นๆ เหมือนเดิมนะคะ เงิน 3 ก้อนก็จะได้มาจาก เงินมรกตเงิน Diamond เงิน Diamond Plus นะคะ เหมือนเดิม อันนี้จะได้ เขาเรียกว่าเหมือนได้ย้อนกลับไปอ่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรายได้ รายปีเหมือนกันนะ อันเนี้ย พอปีบัญชีหนึ่งเราก็จะมีองค์กรใช่ไหม เขาก็เอาองค์กรเราครบปีเนี่ย เอาองค์กรเรามาแผ่ดูว่ามีใครได้ตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอามา คิดแต้มนะคะ ก็คือ10 แต้มก็6แฟรนไชส์เราก็จะได้เป็นเพชรบริหาร แต่ถ้า 16 แต้ม 6 แฟรนไชส์เราก็จะเป็น Founder เพชรบริหารนะคะ หรือ 100 แต้ม 14 แฟรนไชส์เราก็จะเป็นมงกุฎทูต ซึ่งก็คือ มงกุฎทูต2ผู้สถาปนานะคะ คือพี่บุ้งแล้วก็พี่พันธ์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือ อันต่อไปก็คือเอาตารางมาแปลงเป็นเงินประจำตำแหน่ง อันนี้นะคะ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ตามตารางนี้เนาะ ไปแปลภาษาปากีสเอาเอง ค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะหมอ รายได้ก้อนที่ 10 FAA point FAA point เนี่ย ก็คือเอาเงินทั้งหมดที่เราได้แต่ละเดือนมาคูณกับตัวคูณ นับตามแต้ม นับตามแต้มนะคะ เช่นถ้าเรามี 35 แต้ม เราก็จะได้คูณด้วย 35 แต้ม เราก็จะคูณด้วย 300% นะคะ 35 แต้มนี่จะอยู่ที่ 4 แฟรนไชส์นะคะ ถ้าเป็น 150 แต้ม เราก็จะคูณที่ 750% หรือเรียกว่า Super Red นะคะ ทีนี้ เขาเรียกว่า Super Red ก็คือสายที่มีแต้มเกินมีแต้มเหลือค่ะ 1 ปีได้เท่าไหร่ เราก็จะเรียกตรงนี้ว่า FAA Incentive นะคะ Incentive ค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูความยุติธรรม ความยุติธรรมนี่ใช่ค่ะหมอ อันนี้นะคะเขาให้ดูว่าเนี่ยเราก็ยังเป็นคนสีเทาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราเนี่ยไป สร้างแฟรนไชส์ได้2คน นะคะ ส่วนคนที่เราสอนสีเขียวเนี่ยไปสร้างแฟรนไชส์ได้อีก2แต่คนที่เราสอนเนี่ยไปสอนคนสีเหลือง คือเราสอน A A ไปสอน B แต่ B เนี่ยสามารถที่จะสอนคนอื่นได้ถึง6สายนะคะ ก็เรามาดูว่าใครที่ได้รายได้มากที่สุด ใช่เราไหม ไม่ใช่ดูรายได้นะคะ สีเหลืองก็จะได้ 200,000 สีเขียวก็จะได้ 100,000 ส่วนเราเนี่ยจะได้แค่แพลตินัมเพราะเราทำคนสำเร็จแค่2ก็คือ 50,000 บาทนะคะ อันนี้จะทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเราทำเยอะ เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบอะไรอย่างนี้นะคะทำเยอะได้เยอะทำมากได้มากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพหลังๆนี้จะเป็นภาพคนสำเร็จเนาะมีดร.จินตนาดร.วิทัศน์เป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็ เป็นมงกุฎทูต2ผู้สถาปนานะคะ แล้วก็2นี่เป็นเจ้าของเบทาโกร แล้วก็เป็นคุณหมอคุณณัฐวัฒน์จากทหารจนๆเนี่ยนี่จำประโยคนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนายพล เราจะรู้สึกว่าก็คือเป็นหมอเยอะนะ อันนี้ค่ะหลังๆนี่กุ้งจะไม่พูดแล้วนะเป็นคนสำเร็จแล้วก็เป็น อะไรของ MV เหมือนกับกิจกรรมที่คนของ MV ได้ไปร่วม กับ อะไรนะเขาเรียกเป็นอะไรแล้วนะหมอ อะไรแมนแมนอะไรแล้วนะ สักอย่างอะไรนั่นแหละ นะคะกุ้งอ่านดูแล้วตะกี้มันก็จะเป็น เหมือนกับว่า MV ของเราอะค่ะความคิดแนวคิดวิธีการนะคะมันก็จะ มีคนที่ แบบ ชอบหรือว่า ยังไงเดียเขาเรียกนำไปใช้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีคนสำเร็จมากมายนะคะ สำหรับวันนี้กุ้งก็ขอฝากรายได้10ขั้นตอนไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ